พี่คะพี่มีรถใช้ใช่ไหมคะ
มีค่ะ
แล้วพี่รู้จักพ.ร.บ.มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ไม่รู้เลย รู้แต่ว่าถึงเวลามันจะต้องไปต่อพรบเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่รู้ประโยชน์ไม่รู้วัตถุประสงค์อะไรของมันเลย
ป้าคะถ้าสมมติป้าเดินข้ามถนนอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีรถมาชนป้าพอจะทราบไหมคะว่าพ.ร.บ.ช่วยคุ้มครองอะไรได้บ้าง
อ๋อค่ะ ก็ช่วยค่าพยาบาลนะคะ คุ้มครองจ่ายค่ายา
ป้ามีประสบการณ์เคยเคลมพ.ร.บ.บ้างไหมคะ
เคยค่ะ ลูกสาวโดนรถชนค่ะ อย่าให้ขาดเลยนะคะ
อืม
แม้แต่วันเดียวนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ พรบค่ะ
ค่ะ พี่คะวันนี้ที่พี่เข้ามาต่อพ.ร.บ.พี่พอจะทราบไหมคะว่าพ.ร.บ.ช่วยคุ้มครองอะไรบ้าง
ที่ทราบคร่าวๆก็น่าจะเป็นแบบค่ารักษาพยาบาลนะคะเวลาเกิดเหตุ
อืมค่ะ
ทราบแค่นี้ค่ะ
คุณลุงทราบไหมคะว่าพ.ร.บ.คุ้มครองอะไรบ้าง
คุ้มครองชีวิต ของส่วนบุคคล ที่ทำพ.ร.บ.เพื่อ มี ประสบการณ์ อะไรต่างอะไรหลายอย่าง
อยากจะให้พี่หมอแอลนะคะพูดถึงความสำคัญของพ.ร.บ.หน่อยค่ะว่ามีความสำคัญต่อผู้ใช้รถและผู้ประสบภัยจากรถอย่างไรบ้างล่ะคะ
โอเคค่ะพ.ร.บ.นี้นะคะหลายๆคนอาจจะได้เคยได้ยินเนาะเคยได้ฟังมาบ้างนะคะพ.ร.บ.ค่ะเป็นประกันเนาะประเภทหนึ่งที่เอาไว้ดูแลนะคะคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะจากรถนะคะซึ่งแน่นอนว่าในความคุ้มครองของพ.ร.บ.มีรายละเอียดที่เยอะมากวันนี้นะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะเข้าถึงนะคะสิทธิของการมีพ.ร.บ.และรู้ว่าเงื่อนไขในพ.ร.บ.มีอะไรอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในพ.ร.บ.กันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับพ.ร.บ.กันให้มากขึ้นค่ะหลายคนนะคะที่มีรถใช้อยู่ในตอนนี้ค่ะอาจจะคุ้นเคยนะคะกับคำนี้กันดีค่ะเพราะว่าเรานะคะจะต้องซื้อพ.ร.บ.ก่อนที่จะไปต่อภาษีประจำปีนั่นเองค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าพ.ร.บ.เนี่ยนะคะมีความสำคัญอย่างไรกันบ้างนะคะ มาทำความรู้จักกับพ.ร.บ.กันก่อนค่ะพ.ร.บ.นะคะคือประกันภัยค่ะ ที่กฎหมายบังคับนะคะให้รถทุกคันต้องจัดทำค่ะหรือเราเรียกว่าประกันภัยนะคะภาคบังคับนั่นเองนะคะทำไมต้องบังคับนะคะเพราะว่าแบบนี้ค่ะ รถนะคะที่เราใช้อยู่บนท้องถนน มีโอกาสที่จะทำให้ผู้อื่น ได้รับอุบัติเหตุและได้รับการบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตนะคะจากการที่เราใช้รถใช้ถนนได้นะคะโดยเฉพาะประเทศไทยค่ะเป็นประเทศที่อันดับต้นๆนะคะที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะสูงมากๆนะคะวันนี้ค่ะประเทศของเราเองนะคะจึงได้ออกกฎหมายนะคะในเรื่องของการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถค่ะใครก็ตามนะคะที่เกิดอุบัติเหตุจากรถนะคะให้รถคันนั้นนะคะ สามารถนะคะที่จะดูแลหรือว่าเยียวยาผู้ประสบภัยได้โดยที่บริษัทประกันภัยนะคะเป็นผู้ดูแลนะคะแต่รถคันนั้นจะต้องจัดทำพรบค่ะนะคะใจความสำคัญนะคะของพรบอยู่ตรงนี้ค่ะเรามาดูกันค่ะพรบนะคะมีความคุ้มครองที่ค่อนข้างสูงมากๆเมื่อเทียบกับเบี้ยประกันภัยนะคะ รถทุกประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะรถ เก๋งกระบะนะคะรถตู้นะคะรถใหญ่นะคะรถพ่วงรถบัสนะคะ รถเพื่อการเกษตรนะคะรถทุกประเภทนะคะเหล่านี้เป็นรถที่ต้องจัดทำพรบค่ะอยู่ภายใต้เงื่อนไขความคุ้มครองเดียวกันทั้งหมดค่ะที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้คือความคุ้มครองในพรบค่ะแต่เบี้ยประกันภัยจะแตกต่างกันไปตามความเสี่ยงภัยนะคะที่มีอยู่เนาะ เริ่มต้นที่รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เบี้ยประกันภัยจะถูกมากนะคะ300กว่าบาทนะคะ เท่านั้นเองนะคะเมื่อเทียบกับความคุ้มครองที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้เป็นไงบ้างคะเห็นตัวเลขไหมคะทุกคนเห็นตัวเลขไหมมันสูงมากๆเลยใช่ไหมคะมันสูงมากๆเลยดิฉันขอบอกตรงนี้ ขอบอกกับทุกท่านตรงนี้เลยนะคะว่าพรบเป็นประกันภัยค่ะที่เบี้ยประกันถูกและมีความคุ้มครองสูงมากที่สุดนะคะสูงมากที่สุดและนะคะมีคนเคลมนะคะสูงมากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะและพรบนะคะไม่เคยมีกำไรเลยนะคะไม่เคยมีกำไรจากการขายพรบเลยเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเบี้ยประกันแค่หลักร้อยนะคะดูความเสี่ยงภัยนะคะที่บริษัทประกันหลายบริษัทที่ขายพรบรับไว้ค่ะ มาอธิบายเพิ่มเติมนะคะในส่วนของความคุ้มครองในพรบที่ทุกคนเองนะคะจะต้องทราบค่ะเพื่อที่ว่าวันหนึ่งเราใช้รถอยู่นะคะ แล้วมีความเสียหายเกิดขึ้นหรือเราไปชนคนหรือเราเองเป็นคนเดินถนนอยู่แล้วมีคนมาชนเรานะคะเราจะต้องได้รับความคุ้มครองจากพรบอย่างไรกันบ้าง มาดูกันค่ะ ถ้าเราเกิดเหตุจากรถให้เราเบิกนะคะอันดับแรกก่อนเลยค่ะเราเรียกว่าค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะเป็นไม้แรกของการเบิกพรบค่ะซึ่ง เกิดเหตุปุ๊บไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดใดๆค่ะเราสามารถที่จะเบิกความคุ้มครองจากพรบนะคะหนึ่งเลยค่ารักษาพยาบาลทันทีค่ะ 30,000 บาทนะคะหรือเสียชีวิตนะคะเบิกได้ 30,000 กับ 5,000 บาทโดยที่ไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดใดๆค่ะเกิดเหตุจากรถไปขอเบิกได้เลยนะคะไปขอเบิกได้เลยในวงเงินนี้นะคะดูกรอบสีแดงที่อยู่ด้านล่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตรงนี้นะคะ สามารถเบิกได้ทันทีไม่เกิน7วันนะคะบริษัทประกันภัยนะคะจะต้องจ่ายความคุ้มครองในค่าเสียหายเบื้องต้นตรงนี้ให้นะคะหลังจากนั้นค่ะไม้ที่2นะคะไม้ที่2หลังจากที่เราพิสูจน์ถูกผิดแล้วค่ะเรามาดูความคุ้มครองเพิ่มเติมถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายผิดนะคะคุณเบิกในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นแล้วจบค่ะ จบเลยไม่สามารถที่จะเบิกเพิ่มเติมได้อีกโอเคไหมคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ประสบภัยหรือเป็นผู้ที่ถูกละเมิด หรือเป็นคนที่เดินถนนอยู่แล้วมีคนรถมาชนเราเกิดประสบภัยไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะเรามาเริ่มกันที่ความคุ้มครองที่บาดเจ็บค่ะ ได้รับความคุ้มครองนะคะจากค่ารักษาพยาบาล 80,000 บาทนะคะวงเงิน 80,000 บาทแต่ถ้าเราเบิกในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นไปแล้ว 30,000 เบิกเพิ่มเติมได้อีก 50,000 รวมเป็น 80,000 บาทโอเคไหมคะ ความคุ้มครองที่อยู่ด้านบนเป็นความคุ้มครองนะคะที่นะคะรวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นแล้วถ้าคุณเบิกค่าเสียหายเบื้องต้นไปแล้วนะคะต้องหักลบออกไปด้วยโอเคไหมคะในส่วนของเสียชีวิตช่องถัดลงมาค่ะสามารถเบิกได้ถึง 500,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ 500,000 บาทถ้าคุณนะคะเป็นฝ่ายถูกละเมิดโอเคไหมคะเสียชีวิตเบิกได้ 500,000 บาทโดยที่นะคะคุณเองนะคะสามารถไปยื่นเรื่องเบิกนะคะโดยที่ทายาทขออภัยค่ะโดยที่ทายาทสามารถไปยื่นเรื่องเบิกนะคะกับบริษัทประกันภัยนะคะคนที่รถคันที่มาละเมิดเรานะคะรถคันที่มาละเมิดนะคะเราได้เลยนะคะ มาถึงรายละเอียดปลีกย่อยกันสักนิดหนึ่งค่ะในเรื่องของการกลายเป็นทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะคะหรือการสูญเสียอวัยวะนั่นเองนะคะตั้งแต่2ส่วนขึ้นไปนะคะซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นตามือแขนขาเท้านะคะตั้งแต่2ส่วนขึ้นไปนะคะคุณสามารถเบิกได้เต็มวงเงินคือ 500,000 บาทคือ 500,000 บาทเลยนะคะแต่ถ้า1ข้างเช่นขาขาด1ข้างตาบอด1ข้างเบิกได้นะคะ 250,000 บาทนะคะแต่ถ้าคุณกลายเป็นทุพพลภาพนะคะอย่างถาวรอ้าวแล้วต่างกันยังไงกับทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะคะคำว่าถาวรหมายความว่าคุณกลายเป็นทุพพลภาพนะคะเช่นขาขาดแต่นะคะคุณนะคะ ยังสามารถที่จะประกอบอาชีพอื่นๆได้นะคะเช่น ก่อนที่คุณจะประสบเหตุคุณทำอาชีพเป็นพยาบาลนะคะแล้วถูกรถชนถูกตัดขาไปหนึ่งข้างไม่สามารถที่จะทำอาชีพเดิมได้แล้วแต่นะคะคุณสามารถที่จะมา นั่งร้อยมาลัยนะคะหรือเย็บผ้านะคะประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านได้นั่นคือการสูญเสียอวัยวะและกลายเป็นทุพพลภาพอย่างถาวรค่ะอันนี้นะคะพรบจ่ายให้ 300,000 บาทนะคะในกรณีสูญเสียอวัยวะนะคะ รวมถึงอะไรเอ่ยการสูญเสียอวัยวะ ภายในค่ะม้ามปอดตับไตหรือฟันแท้ตั้งแต่5ซี่ขึ้นไปหรือมีการต้องใส่กระโหลกเทียมนะคะจ่ายให้ 200,000 กับ 50,000 บาทนะคะ รวมไปถึงอวัยวะอื่นนะคะเช่นหูหนวกนะคะเป็นใบ้ลิ้นขาดนะคะระบบอวัยวะสืบพันธุ์นะคะรวมไปถึงจิตพิการด้วยอันนี้เบิกได้ 200,000 กับ 50,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเป็นการสูญเสียนิ้วนะคะนิ้วมือนิ้วเท้าตั้งแต่1ข้อนิ้วขึ้นไปแค่ไหนคะ1ข้อนิ้วแค่นี้ค่ะทุกคน1ข้อนิ้วตรงนี้นะคะสามารถเบิกได้เลยนะคะ 200,000 บาทนะคะและข้อสุดท้ายในความคุ้มครองของพรบค่ะถ้าเกิดว่าคุณรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในนะคะสามารถที่จะเบิกความคุ้มครองในพรบนะคะเพิ่มเติมได้วันละ200 บาทนะคะ ไม่เกิน20วันนะคะซึ่งเบิกตามจริงนะคะซึ่งทั้งหมดในพรบแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณนะคะ เป็นฝ่ายถูกหรือเป็นฝ่ายถูกละเมิดนะคะสามารถเบิกได้รวมกันไม่เกินนะคะ 500,000 กับอีก 4,000 บาทค่ะ นี่คือความคุ้มครองในพรบนะคะที่เราจะเห็นว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ความคุ้มครองในพรบค่ะ ไม่มีเงื่อนไขนะคะของการนะคะ ไม่รับประกันและกันเนาะซึ่งสามารถเคลมได้นะคะเกือบจะ 100% เลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นการเมาแล้วขับนะคะไม่มีใบอนุญาตขับขี่ก็สามารถเคลมพรบได้นะคะก็สามารถเคลมพรบได้ รถเก่านะคะทุกคนคะหลายคนชอบพูดรถเก่าแล้วนะคะรถใช้ในสวนแล้วนะคะไม่ต้องต่อพรบใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้ต่อไม่ได้ไปต่อภาษีแต่จริงๆแล้วค่ะรถเก่าแล้วรถไม่ได้ใช้แล้วนะคะรถไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะก็ยังสามารถที่จะต่อพรบได้นะคะเพื่อให้มีความคุ้มครองนะคะถ้าประสบเหตุประสบภัยขึ้นมาจะได้สามารถเบิกประสบคุ้มครองที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ได้นะคะมาถึงข้อสุดท้ายค่ะ โทษปรับของการไม่จัดทำพรบบอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่ากฎหมายการประกันภัยในส่วนของพรบนี้นะคะมีความเข้มข้นมากนะคะถ้าหากว่าเจ้าของรถนะคะไม่จัดทำนะมีโทษปรับสูงสุดเลย 10,000 บาทผู้ขับขี่นะคะยืมรถเพื่อนไปไม่รู้ค่ะว่ารถนะคะไม่ได้จัดทำพรบเกิดเหตุขึ้น เจ้าหน้าที่นะคะสามารถจับปรับได้สูงสุด 10,000 บาทเช่นเดียวกัน และถ้าคนขับนะคะเป็นทั้งเจ้าของรถด้วยรวมกันสูงสุดก็เท่าไหร่คะ 20,000 บาทเลยทีเดียวนะคะนี่คือนะคะกฎหมายนะคะในเรื่องของความคุ้มครองพรบที่พวกเรานะคะจะต้องทราบนะคะจะต้องทราบนะคะ อยากให้ทุกคนค่ะทำความเข้าใจนะคะในเรื่องของความคุ้มครองในพรบเพื่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรานะคะหรือคนใกล้ตัวเราจะได้สามารถนะคะดูแลนะคะกันได้อย่างทันท่วงทีและจะได้รักษาสิทธิ์นะคะของการเบิกพรบได้ค่ะขอให้ทุกคนนะคะขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะและก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่าใครนะคะสนใจสร้างรายได้จากประกันภัย หรือต้องการศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประกันภัย เพื่อไม่ให้โดนหลอกค่ะ คุณสามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มนะคะ เพื่อศึกษาความรู้และนำไปสร้างรายได้ได้ทันทีค่ะ หรือต้องการส่วนลดจากการซื้อประกันภัยทุกบริษัทนะคะ สามารถทักเข้ามาที่ข้อความหรือคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ